พี่ต้องต่อขา
จับตรงนี้ค่ะ กล้องนี้หน่อยสองสาม
ครับผมเดินได้ขอบคุณครับขอบคุณครับ
มา ถ่ายรูปกับพี่ริวกันดีกว่า มาเลย
เอาใครจะคุยคุยเนาะใครจะคุยคุยนะ มุมนี้อ่ะพี่ริวมุมนี้
เนี่ยขออนุญาต
นี่เลยนี่เลยนี่เลย
ครับผม โอเค แล้วทุกคน
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้พี่ริวเปิดแมสให้แป๊บนึงเนาะ
ดี
อ่า
ดี
เดี๋ยวให้พี่ริวเปิดแมสให้แป๊บนึงนะ
ได้ดูหนังกันทุกคนไหม
พี่ขาถ่ายลงเยอะๆนะคะ
จ้า
ริวคะ ขาคนเดียวก็ได้แหละ คุยป่ะ คุย
กลับมันยังไงครับทุกคนขับรถมาหรือว่า
ไม่ค่ะ
โอเค นี่เราจะไม่คุยกันเลยนะครับ
รับปริญญาปีนี้เลยไหมครับ รับปริญญาปีนี้เลยไหมฮะ
ปีก่อนหน้านี้ยังไม่ได้รับเลย ก็เลยไม่รู้
จะพอรับรวมกัน รับรวมกันยื่นเรื่องไปแล้ว รับรวมสองรวม
ก็หรอ
เดี๋ยวนะเรียนธรรมศาสตร์
แอคใช่ไหมเลย
ถ่ายไปแต่ละมันลงกี่รูป ถ่ายเยอะๆนี่ลงกี่รูปเลย
ถ่ายแล้วช่วยแฮชแท็กด้วยได้ไหมคะ
ถ่ายเยอะๆนี่ลง
ถ่ายแล้วแฮชแท็กอะไรสิบหก เอาเอาไว้ข้างหลังเป็นชื่อน้อง
ใน
แสง จะพูดกับวีว่าแสงตรงดีตรงนี้ดีสู้ตรงนี้ไม่ได้ว่ะ
ในกลุ่มนี้นี่มีใครติดโควิดแล้วยัง
ตรงนี้แสงตรงนี้แสงสวยว่ะ
ติดแล้วเหรอติดแล้วเหรอติดแล้วเหรอ
แล้วติดแล้ว
โอ้สุดยอด สวัสดีครับสวัสดีครับ
ให้น้องไฟมันลง
โอ้ยขอบคุณครับ
ยืนตรงนี้ไปเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ ริวเพิ่งหายได้ประมาณเดือนหนึ่ง
ติดพร้อมกันอ่ะ
พร้อมกันเลยใช่ไหม
นี่นี่ติดก่อนเร็วสองวัน
อ๋อครับ
พี่ริวขอถ่ายรูปคู่ด้วยได้ไหมครับ
อ๋อ น้องโดมน้องโดมกลับยังครับ
ไปเปลี่ยนชุดแล้ว
คิดเรื่องการน้องโดม
เออ
ตรงนี้อ่ะ
ไม่รู้ว่าช่วยตรงนั้นมันช่วยตรงนั้น
ไปแล้วครับขอบคุณพี่ริวสวัสดีครับ ขอบคุณทุกคนนะครับ
บอกว่า
โดม
บอกว่าไงผู้ชายเป็นแรงบันดาลใจที่ดีที่สุดพูดต่างมันพูดต่างมัน
ไม่คือวันที่ริวติดอ่ะ ริวคืนก่อนอ่ะไม่ได้นอนเรานอนไม่หลับ พอตื่นขึ้นมาถ่ายละครแล้วไม่รู้ว่าอาการที่เราเป็นอยู่มันคือง่วงนอนหรือว่าปวดหัว
เข้าใจ
ใช่พอ
เรียบร้อย
กลับบ้านไปตรวจโควิด
เรียบร้อย
ครับ เรียบร้อย
เรียบร้อยค่ะ
ไม่คือคนในกองก็จะบอกโอ้ยรู้สึกตัวเองเป็นแน่นอนรู้สึกตัวเองปวดหัวไออะไรเงี้ยเราก็ ไม่น่าเป็นหรอกนะคิดเป็นมุมดีกลับบ้านไปตรวจปกติเขาบอกให้รอ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีใช่ไหม
อือฮึ
นี่หยอดน้ำปั๊บขึ้นเลย
เรียบร้อย
ขึ้นก่อนเบอร์สี่
ใช่แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย มันอาจจะเชื้ออาจจะติดแค่อยู่ตรงข้างหน้านิดเดียวอะไรเงี้ยก็ลองตรวจใหม่
เพื่อความสบายใจ
เหมือนเดิม ก็เลยโทรไปบอกโปรดิวเซอร์ว่า พี่ผมผมสองขีดนะ เขาก็เลยบอกเขาว่าพี่แต่ว่าขออีกแป๊บหนึ่งขอไปอาบน้ำก่อน มันอาจจะอยู่ตรงนี้เออเราเราด้วยความสบายใจ
ก็จะจัดไป ยังไม่เชื่ออีก
ปรากฏอาบน้ำมาอะไรมาล้วงคอปรากฏกลับมาตรวจอีกทีนึงก็เหมือนเดิมฮะก็ confirm ว่า
ไปแล้ว
ครับไม่รอดจริงๆ
น้องริวเห็นแฟนคลับพี่เจมส์จิอ่ะ เขาถ่ายคลิปเอามาลงเขาให้พี่เจมส์จิพูดถึงหนูเรื่องที่เล่นมาตาลาดาด้วยกันหนูมีอะไรจะพูดฝากไปถึงพี่เจมส์จิไหม เขาบอกหนูน่ารักมากอ่ะแฟนคลับเขาแฟนคลับพี่เจมส์บอกว่าหนูน่ารักมาก
อ๋อ
พี่เจมส์เขาบอก
พี่เจมส์ก็บอกว่าหนูน่ารัก
พี่เจมส์เขาบอกว่าหนูน่ารักมากๆเลย
พี่เจมส์ก็น่ารักมากๆใช่
<laughs> เป็นไงสนุกไหมเข้าฉากกับพี่เจมส์
ริวบอกเข้าฉากพี่เจมส์ไป ซีนเดียว
อืม
แต่ว่าเดี๋ยวหลังจากเนี้ยเราก็ต้องไป ไปกัดกับพี่เขาแล้วครับ
เอาไปกัดเลยใช่ไหม <laughs> โอเค
ใช่ใช่เป็นซีนที่ต้องต้องต้องไปเข้าด้วยกัน ฝากด้วยครับละครเรื่องใหม่นะมาตาลดาผมแล้วก็อุบัติรัก
ค่ะ
เกาะสวรรค์ครับ แต่ว่าที่เร็วที่สุดนอกจาก สิบสาม เมษายนนี้หรือว่าเมื่อกี้นี้ก็คือเลือดเจ้าพระยา
ค่ะ จะเรือเจ้าพระยา
ไม่รู้ ตอนนี้ตอนนี้รู้แค่ว่าครึ่ง ครึ่งปีหลัง น่าจะประมาณช่วงช่วงกรกฎาคม เอ๊ะจะ ไม่ชวนผมคุยหน่อยเหรอ เหงาเนี่ยคุยคนเดียว
คุยน้อยรีบพากลับดีกว่า
ใจเย็นใจเย็น
ใช่ไหม ใจเย็น
ให้ริว
เรียนจบเรียง ยังไม่จบ
ไอ้เร็ว
ม ไม่มหกแล้วเหรอ
ไปขโมยอะไร โอ้โห เออเดี๋ยวแบ่งไว้กินเดี๋ยวแบ่งไว้กินเดี๋ยวกินด้วย
ประมาณนี้นะ
เหรอเออโชคดีไป
ฝากฝากหนังด้วยนะ
แม่ไอ้ยพ่อผ่านแถวนี้เหรอ
ริว ริวถ่ายละครพร้อมกับหนังช่วงนั้นครับสามเรื่องพร้อมกัน
เออใช่
แต่ก็จบมาแล้วปีหนึ่ง
ดีพ่อไม่อยู่บ้านพ่อบอกออกมาลูก ตอนแรกจะอย่างนั้นแบบพ่ออยู่บ้านฮะคุณออกมาแล้ว
อันนี้วิดีโอใช่ไหมฮะ
ใช่
ครับแล้วพูดไม่รู้เรื่องครับ ไม่รู้เลย ริวไม่รู้เลยต้องรับวันไหน เพิ่งรู้เมื่อกี้ว่าต้องรับปีนี้ ได้ เขื่อนชื่อ นั่นแหละ เขื่อนนั้นแหละ
นั่นแหละ
ครับ แล้วสงกรานต์ไปเที่ยวไหนนะ
อยู่บ้าน
อยู่บ้านค่ะ
อยู่บ้านค่ะ
เออ
กลัวโควิดค่ะ
ริวมีไปไปทำบุญกับที่ที่กองละครแต่ว่า ไม่บอกตรงนั้น เอาบุญมาฝาก เอ๊ะพวกผมอยากเห็นตาพวกคุณมากเลยนะเอากล้องลงมาแล้วก็ถาม ถ่ายถ่ายให้พวกผมคุยบ้างดีกว่า โอเคเดี๋ยวผมพูดเอง
อ่า พูดมาพูดมา
เมื่อเช้าผมกิน ผมกินข้าวมานิดนึงแล้วก็ หมูนิดนึงผักนิดนึงแล้วก็น้ำส้มมาหนึ่งแก้ว
นิดอย่างอันนี้นึง ทำไมไม่กินเยอะๆล่ะ
เพราะตื่นสาย แล้วก็ตื่นเต้นครับก็
ไม่ตื่นเต้น
กินมา นะ มาม้าเรียกถุงเงินถุงทอง
อืม
แต่ริวอยากตั้งว่าโทรศัพท์ คือคือโทฟู่
โทฟู
แล้วก็
เออ
ส่วนตัวผู้อะตั้งโทนี่ส่วนตัวเมียโทรศัพท์
โทนี่เออ โทรศัพท์
แต่ว่าที่บ้านไม่ซื้อสักคนหนึ่ง
โอเค
ตอนนี้ก็คือ ก็ต้อง คิดไปเรื่อยๆว่าจะเอาชื่อไหนกันใช่ ไม่เอา ไม่เอา รอดูเลย ไม่เอาเนี่ยรอดูเลย กินมื้อเช้ามากครับแต่ว่าตอนเย็น ภูมิใจนะ
ไอ้ป่านอยู่ไหน
ไหนๆทุกคนก็ปิดหน้าปิด
แฟนเจอ
มันเขาร่อนอยู่แถวนี้แหละ
ตาแล้วผมปิดหน้าปิดตา
ร่อนร่อนอยู่แถวนี้
โอ้ย
เล่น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 
น้อง
หรือว่ายืนอยู่ท่าเดิมจริงๆนะไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะ
ถ้าเป็นในรูปน้องมันโอเวอร์ไปไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไปแต่งรูปไม่เดี๋ยวพี่ไปแต่งรูป
เอาเหรอ
ต้องลงกรอบไปแล้วตอน
อืม
ดีครับ
ไม่เอาอยากได้ท่าน่ารักน่ารัก
นั่งได้เหรอ
ม่านชัตเตอร์
นั่งนี่แหละ
พยายามประหยัดม่านอย่างเต็มที่เลย
อืม อืมผอมลงไปเยอะ เมื่อก่อนแก้มแน่นมาก
สวัสดีครับ
ไอ้ถ่ายมันเล่าให้ฟังนี่
พรุ่งนี้ดูซี
ทำไม
ม่านชัตเตอร์มันซ่อมศูนย์มันไม่รับเปลี่ยนม่านชัตเตอร์เปลี่ยนยกเซตหมดเลย
รีส์อะไรอ่ะหรือว่า
คือเขาเขาจะขอเปลี่ยนม่านชัตเตอร์นิคอนรุ่นนั้นเขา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 บังคับยกแผง
ของของ
ไม่
หมด
ของ
งั้นดู
เลย
มันไม่ของมันคน
เจ้าพระยาครับ แต่ว่าต้องต้องกดดูสดด้วยนะครับ
ไม่เขาบอกระบบไอตัวเจ็ด ดี เจ็ดของมันนะมีปัญหาเรื่องว่ามันชอบมีม่านชัตเตอร์มีปัญหาช่างมันเลยแบบให้เปลี่ยนเฉพาะม่านเปลี่ยนยกเซต
ไม่เอาไม่เอาเก็บไว้
อืมโหด
นั่นแหละ ก็คือทั้งเครื่องอะก็โมยมันบอกโอ้โหคุณหาตังค์จากไหนมันคิดหนักเลย
ซื้อใหม่ดีกว่ามั้งกล้องอย่างเงี้ย
อีกเรื่องหนึ่งก็ character ประมาณนี้ฮะตำรวจจริงจัง
มันคิดหนักเลย เหมือนน่าเป็นที่รุ่นมันอะมันเป็นระบบที่ไม่ค่อยดี
รอดู
แต่ของพวกเรามันมันเขาไม่บังคับแค่ม่านอย่างเดียวเลยดี
อืม
แล้วนี่ทุกคนขับรถมาหมดเลยใช่ไหม
ไม่
แล้วกลับยังไงอ่ะ
กับรถเมล์
โอ้
โอ้อะไรอ่ะ ทันแหละ
ทัน ทันไม่เป็นไร
ทันอยู่ทันอยู่
ชิวพี่อ่ะ
พี่ก็ชิลอยู่แล้วสายชิล
ก็พี่อะชิว แต่น้องง่วงแล้วรู้ป่ะ
เออติดตาม
ความรักหรือเปล่า
อ๋อ นี่นี่ พิธีกรครับ
ริว
มาเป็นพิธีกรให้ผม
คุณมีของคุณมีของมาอยู่กับแม่คุณไหม
นี่
เพราะว่าแม่คุณทิ้งผมแม่คุณทิ้งผมแล้ว
อะไรนะ
แม่คุณทิ้งคุณไปแล้วผมจะส่งคุณ
จ๊อบ จ๊อบ
เอาดีๆบ้า
พิธีกร
จริงคุณเอาคุยคุยกับแม่คุณ
แม่คุณทิ้งคุณแล้ว
อ้าวแม่ผมปล่อยผมเลยเหรอ
ใช่
เอาเอา
แม่คุณ
เอาแล้วไงแล้วเนี่ย เอาแล้ว
มีของเปล่า
เฮ้ยตรงนี้แสงดี
เออแม่บอกไม่มีแม่ก็เลยไปแล้ว ผมพูดจริงเนี่ย
นี่ผมแล้วผมต้องกลับกับพี่เหรอ
ใช่
อ้าวกลับด้วย
พูดจริงนี่พูดจริงคุยกับแม่ก่อนไหม
ไม่เชื่อ
โอ้
เชื่อเถอะ
แม่ไม่เอาของ แม่ไม่เอาของมีของไหม
จริงปะเนี่ย
โอ้
ไม่เชื่ออยู่ยังไม่เชื่อ
อ่ะคุยกับแม่คุณเลย
นี่พี่ขอเบอร์แม่ผมเลยเหรอ
คุณให้เบอร์แม่ผมไหม
โอเค โอเคโอเค
ฮัลโหล
ไม่แต่ถ้าทุกคนดูหนังจบนี่ครับคุณหมีปฏิหารยังจบแล้วนะ
ครับยังไม่จบ
โทษโทษโทษ
โอ้โหริวอย่ารีบดิถ่ายตั้งสองปี
ไงได้ใกล้พี่จ๊อบอ่ะ
นี่คุณโทรจริงๆใช่ไหม
แม่ครับริวไม่เชื่อว่าแม่ไม่กลับกับผม อ่ะคุณคุยกับแม่คุณเลย
เอานี่มาให้ดูกลับเองจริงเหรอ
เอ็นดูอ่ะ
อ๋อนี่คุณไม่คุยเองเลยเหรอ
ผมเป็นห่วงน้องผม
ของลูกสาวคุณอยู่กระเป๋าหนึ่ง เสร็จแล้วกระเป๋าตังค์
โอ้
เห็นว่าเขายุ่งอยู่แม่คุณอ่ะ
โอเคโอเคโอเค
ครับแม่ขอบคุณครับ
เออ
ขอบคุณปฏิหารด้วยนะครับผมสวัสดีครับ
เนี่ย เราต้องมีหลักฐาน
นี่
ถึงจะเชื่อกันได้
ผมลากให้คุณมาช่วยผม คุยกับผม
อ๋อ
แต่คุณมาฝากละครคุณก็ทิ้งผมเลยโอเคโอเค
โทษโทษโทษไอ้ ช่วยช่วยอะไรช่วยอะไร
เปล่าเปล่าคุณเล่นคุณเล่น แล้วแล้ววันนี้วันนี้
อ๋อยิงคำถามถามได้เหรอ
ทำได้
แน่ใจ
ไม่ไม่ไม่เอางี้
ครับคาดหวัง
เอางี้ถ้าอย่างวันนี้
ไม่เอา
เป็นไม่ไม่ใช่เป็นของผมคุณมาถามผมแต่ถ้าวันของคุณเมื่อไหร่ผมไม่ถามคุณได้นะ
ครับ โอเค ผมรักน้องเสมอ
โอเค
น้องผมเป็นคนดีครับ
เหมือนพี่ก็เหมือนกัน
ดู
เริ่มไม่ใช่แล้ว
นี่วันนี้
คืออะไรให้ยิงคำถามอะไรอ่ะ
อะไรก็ได้ จะคุยอะไรกับผมอะ
อันตรายนะยิงอะไรก็ได้
เฮ้ย
เออพี่นัททำไมอยู่จังคุณดูละครผมเปล่า
เออ
อ่ะ
อ่ะอ่ะเออ
อ่ะ
อ่ะมา
ได้คอนเทนต์ละ
เออ
ผมดู
ผมชื่ออะไรในเรื่อง
นัท
ชื่อจริง
ณัฐวุฒิ เอางี้เอางี้คุณเพิ่งดูหนังผมจบผมชื่ออะไร
ชื่อกัน
เอ้ย
อยู่แก๊งอยู่แก๊งสเปิร์ม
ชื่อจริง
แก๊ง เพื่อนชื่อก้า ขับรถบีเอ็มสีแดง
ไม่ใช่
ไม่ใช่พีเอ็ม
ไปเรื่อยทั้งสองอ่ะ แล้วชื่อจริงผมอะไร
ฮะ
ชื่อจริงผมอะไร
นี่ก็ไม่รู้
ในเรื่องไม่เห็นมีใครเรียกเลยเมื่อกี้เรียกเหรอจริง
ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่มีอ่ะ
มันอยู่ในบทป่ะแล้วคุณรู้คนเดียว
นี่ก็ไม่รู้อ่ะ
นี่นี่ตอนที่ผมเล่นคุณดูอยู่นี่คุณหลับปะเนี่ย
หลับ ดูดูตอนคนอื่นเล่นไงตอนคุณมาผมหลับเลย
โอเคโอเคโอเค
ไม่ต้องเปลี่ยนเรื่องชื่อผมชื่ออะไรในคุณหมีปาฏิหาริย์
นั่นไง
ชื่อจริง
เต้าหู้
ต้อง
อ้าวผมพูดถูกป่ะ
ถูกถูกถูก ภูมิใจว่ะ เราเป็นพี่เป็นน้องกันได้ไงวะ
เอาจริงๆมีคนหนึ่งเหมือนกันชื่อชื่อพี่เฟิร์ส
เฮ้ยถ้าเฟิร์สมานี่
ที่อยู่กวนเดียวกัน
พังเลย
พังพัง แต่รู้สึกว่า ไปกองเหมือนไปเล่นกันนะ เออก็เลยได้ได้เพื่อนมาใหม่สองคนสามคน
เพื่อน
รุ่นพี่พี่
ตกใจ
เออ ดีฮะ
ครับมีใครอยากถามริวอีกไหมครับผมเป็นพิธีกรให้ ห้าคำถาม งั้นผมยิงเองนะ
ว่า
ชอบกินอะไร
เออ
คุณชอบกินอะไรครับ
ชอบกินก๋วยเตี๋ยว
อ๋อ
โอเค
ครับ เส้นเล็กหรือเส้นใหญ่เส้นหมี่
เส้นเล็ก
ครับ
โอเค นี่คือคุณรอผมเลยนะ
ใช่ ถ้าผมไม่รอคุณคือคุณแก๊ปแล้วนะตอนนี้คุณไปแล้ว
ได้ได้ได้
ชอบสีอะไรครับยืน นั่งนอน เฮ้ย เอ็งก็ไม่ใช่ตัวเล็ก
ก็สีดำ
ๆสีดำ คุณแบบเวลาตอบคำถามคุณต้องมีเหตุผลตามหลังด้วยดิ
คุณชอบสีอะไร
สีดำ
เพราะ
ใส่แล้วมันดูดีเข้มผมเป็นคนผิวแทนก็เลยใส่สีดำดูขึ้น
ยอด
ชอบสีดำเพราะ
ผมรู้สึกว่ามันดูดีมันเข้มแล้วมันก็แบบว่าใส่แล้วมันขึ้นดูสีแทนใส่แล้วมันขึ้นมันสว่างมันถ่ายออกมามันแบบ
ถ้าเองแทนอ่ะ วันว่างทำอะไรครับ
อยู่กับคุณนะฮะ
แล้วทำอะไร
กินข้าว
อ่า ครับ ริวอะครับ ไม่ได้เหมือนมีน้องเหมือนมีลูก ไม่แต่ว่าริวมันเป็นคนน่ารักมากไม่งั้นแบบไม่อยู่กับเราก็อยู่กับชิว ยี่สิบนะ เอาไปยี่สิบ เออผมว่าให้ให้ทุกคนถามเรื่องที่อยากรู้เกี่ยวกับริวกับผม
อยู่กับริวเหนื่อยไหม
คุณกล้าเดินออกไปไหมผมเล่าให้ทุกอย่าง
ถ้าไปฟังอยู่ลองลุ้นดูว่ายังใหม่ว่าเพื่อนฟังทำไมสื่อมัน
ไม่เหนื่อยไม่เหนื่อยไม่เหนื่อย แต่ว่าจริงๆอ่ะนิสัยคล้ายๆกัน
ไม่รู้ยังใหม่ลอง
ลอง
เป็นคนดีโอ้
เออ
Energy สูง
ผมอยู่กับริวผมยังดูแบบ เป็นพี่มัน ผมอยากรู้อ่ะ
อ้าวสรุปเป็นพี่เป็นน้องอยู่กับ
โตก่อนริวโอ้โห
เขายี่สิบเก้านะ
อุ้ย
เออก็ดูโตกว่าริวนะ
ใช่ใช่
เจ็บตัวบ้างไหมอยู่กับริวอ่ะ
ต้องให้แฟนเจ็บตัวริวบ้างล่ะ
ไม่มันคิดว่ามันมือเบาอ่ะ
เออนั่นแหละ
เอาจริงนะเรามาคุย
แค่แบบมันแบบหยอกเล่นอย่างเงี้ยก็เขียวแล้วอ่ะ
มาคุยกันแบบเรียบร้อยไม่ชิน
แน่ใจไหมผม
ไม่ต้องไม่ต้อง
เนี่ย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 
อันนี้คือต่อหน้าทุกคน
อ๋อเบา
ถ้าเป็นปกติก็ หยิกด้วย
แต่วันนี้ผมขอบคุณที่เป็นมา
ดีดีดีใจ ถ้าอยากเห็นริวบูธเต็มๆอีกก็ ครับอุ้ยครับโทษครับ
ตกใจ